รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพุธ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจมาแล้วค่ะ เราเจอกันเวลาดีแบบนี้นะคะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ กับเรื่องราวและข่าวสารต่างๆในแวดวงเกษตรค่ะ ในช่วงแรก พาคุณผู้ชมไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อนนะคะ ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ พี พี อยู่ในเขตปกครองกระบี่
เขตปกครองของจังหวัดกระบี่
ค่ะ
บางคนนั่งเที่ยวเนี่ยไปขึ้นเรือที่จังหวัดอื่น ก็นึกว่าขึ้นตรงไหนก็นึกว่าจังหวัดนั้น
ค่ะ ซึ่งไม่ใช่
นะครับ
คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปเที่ยวจังหวัดกระบี่ หลายคนอาจจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในใจ แต่หลายท่านบอกโอ้โห กระบี่ยังไม่เคยไปเลย แล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรกันดี วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ท่านภาสกรบุญยลักษณ์นะคะ มาชวนเราไปเที่ยวกระบี่ แล้วมาเล่าให้เราฟังว่ากระบี่เป็นจังหวัดที่มีอะไรน่าท่องเที่ยวบ้าง ตอนนี้ท่านอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ แอบรบกวนท่านอีกแล้ว แต่จริงๆแล้วเวลาที่เรามากระบี่ ถ้าไม่พบกับพ่อเมืองกระบี่แหมเราก็จะมาไม่ถึงกระบี่นะคะ กระบี่มีอะไรที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจและเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวบ้างคะ
ก็เอาเป็นเรื่องแรกนะครับก็คือการท่องเที่ยวทางทะเลนะครับซึ่งจริงต้องบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยรู้จักมากนะครับเพราะว่าจริงเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะไปหาตามเว็บไซต์ต่างๆนะเนี่ยก็จะขึ้นภาพออกมาเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่นิยมเลยถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลเนี่ยถ้าเอาใกล้หน่อยประมาณสัก ยี่สิบ นาทีเนี่ยโดยนั่งเรือสปีดโบ๊ทหรือเรือหัวโทงไปนะครับก็เป็นพวก
เรือหูโทงมันคือเรืออะไรคะ
อ่าวอ่าวไล่เล
เรือ เรือท้องถิ่น
เรือหัวโทงก็เป็นเรือหางยาวนะครับที่เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของพี่น้องชาวกระบี่นั่นเองนะครับ
อ่า ค่ะ คือถ้ามาที่นี่แล้วไม่ได้นั่งเรือเนี้ยมาไม่ถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มีหัวโทงแบบ
<chuckles>
วี ไอ พี นะครับที่สามารถที่จะนั่งไปชมธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่าโกงกางป่าชุมชนต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะล่องไปใกล้ๆได้นะครับแต่ถ้าจะไปไกลใช้เวลาเร็วนิดนึงอาจจะมีเรือสปีดโบ๊ท
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับแต่ถ้าต้องการดูธรรมชาติอย่างแท้จริงแบบฝรั่งเลยเนี่ยก็มีเรือเฟอร์รี่นะครับซึ่งอันนี้อาจจะใช้ระยะเวลานานจุคนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปที่อ่าวไร่เลนะครับต้องบอกว่าอ่าวไร่เลเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดลำดับหนึ่งในสิบของโลกทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดนี้ก็ได้มีเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยได้คัดเลือกกัน
อืม ค่ะ ค่ะ เสน่ห์ของไร่เลเขาอยู่ที่อะไรคะท่านผู้ว่าคะ
นะครับ ที่ไร่เลเนี่ยจริงๆแล้วต้องต้องเรียนว่าเรามีสถานที่ริมชายหาด
อืม
ที่มีความสวยงามมากนะครับตรงนั้นก็จะมีอ่าวพระนาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่สามารถที่จะเที่ยวแล้วก็ไปกราบศาลพระนางได้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของงานการ adventure ไต่เขาดูทัศนียภาพริมชายหาดซึ่งมีความสวยงามมากนักเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมากันไม่ว่าจะเป็นเกาะปอดะก็ดีนะครับหรือเกาะไก่นะครับเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นสถานที่ที่นักเที่ยวนิยมมากนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเรื่องของการดำน้ำนะครับดูปลานีโม่บ้างดูปลาทะเล
ค่ะ
ที่ไม่ไกลมากนะครับใช้ระยะเวลาประมาณสักไปกับรวมทั้งท่องเที่ยวด้วยกันสักสี่ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับส่วนที่จะไกลออกไปนิดนึงก็จะเป็นหมู่เกาะพีพีสวยงามมากนะครับเพราะว่าเป็นหมู่เกาะที่อยู่กลางมหาสมุทรเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นที่นิยมของพี่น้องชาวต่างชาติมากเกาะพีพีเนี่ยมาได้หลายทางนะครับไม่ว่าจะมาจากทางภูเก็ตก็ดีมาจากพังงาก็ตามแต่เรียนว่าพีพีเป็นของกระบี่นะครับขึ้นเขตปกครอง
ค่ะ อืม ค่ะ หลายคนไม่รู้นะ อยู่ พี พี อยู่ในเขตปกครองกระบี่
เขตปกครองของจังหวัดกระบี่
ค่ะ
บางคนนั่งเที่ยวเนี่ยไปขึ้นเรือที่จังหวัดอื่นก็นึกว่าขึ้นตรงไหนก็นึกว่าจังหวัดนั้น
ค่ะ ซึ่งไม่ใช่
นะครับ
<chuckles>
ซึ่งมันไม่ใช่แต่เป็นเรื่องปกติแต่เราพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนรู้ว่า
ค่ะ
พี พี คือกระบี่นะครับคืออันเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าใน พี พี ก็มีโรงแรมไม่ว่าจะเป็นห้าดาวก็ดีนะครับสี่ดาวสามดาวเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีสถานที่ต้องบอกว่าเหมือนเมืองนอกเลย
คือเข้าไปแล้วเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
เวลาถ้าไปแล้วเนี่ย จะเป็นอีกโลกหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเนี่ยแต่งตัวตามสบายตามชายหาดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อท่านมาเที่ยวจังหวัดกระบี่เนี่ยก็อยากให้ท่านได้อินกับธรรมชาติอย่างแท้จริง
ค่ะ โอ้โฮ ฟังท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าอยากมาเที่ยวด้วยตัวเองเนี่ยต้องมา เพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ว่าได้เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวจังหวัดกระบี่กันค่ะ
ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องทั้งต่างประเทศรวมทั้งคนไทยก็ตามนะครับจริงต้องบอกว่าเมืองไทยมีอะไรที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยมองไม่เห็นนะครับแต่วันนี้ประจักษ์ชัดแล้วว่ากระบี่เป็นเมืองการท่องเที่ยวระดับพรีเมียมจริงนะครับและข้อสำคัญคือเราเป็นเมืองเล็กแต่ด้านการท่องเที่ยวเราเป็นเมืองหลักนะครับที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะในแต่ละปีเราในฐานะเจ้าบ้านนะครับมาด้วยความรู้สึกที่รู้สึกดีในการที่จะเข้ามาธรรมชาตินะครับแต่ในขณะเดียวกันเมื่อกลับไปก็ต้องรู้สึกประทับใจด้วยเช่นเดียวกันก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวกระบี่มีดีกว่าที่คิดครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อท่านผู้ว่านะคะ search ดูภาพแล้ว ภาพว่าสวยแล้วเขาบอกว่าของจริงอ่ะสวยกว่าในภาพเยอะเลย ท่านผู้ว่าและชาวกระบี่รอต้อนรับคุณผู้ชมอยู่นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าค่ะ
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ พร้อมบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
สภาพภูมิอากาศที่มีความแปรปรวนอย่างรวดเร็วทำให้ประเทศไทยต้องประสบภัยธรรมชาติ โดยเฉพาะภัยที่เกิดจากน้ำในช่วงฤดูฝน ส่งผลให้ที่อยู่อาศัยของประชาชน พื้นที่เกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง กรมชลประทาน ในฐานะหน่วยงานหลักในด้านการบริหารจัดการน้ำและพัฒนาแหล่งน้ำ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ข้อมูลที่มีความถูกต้องแม่นยำเป็นปัจจุบัน และทันต่อสถานการณ์ เพื่อนำมาวิเคราะห์ วางแผน และใช้เป็นกรอบแนวทางในการพัฒนาและบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสม และสอดคล้องกับพื้นที่ต่างๆ ทำให้ต้องมีการสำรวจสภาพภูมิประเทศอยู่ตลอดเวลา
ตามที่ท่านอธิบดีกรมชลประทานได้วางเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ของการเข้าสู่ความเป็นองค์กรอัจฉริยะ เห็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่ในการจะพัฒนาเครื่องมือนวัตกรรมต่างๆ เพื่อเอามาใช้ ประโยชน์ในกรมชลประทานเองนะครับ เราเลยนึกถึงเทคโนโลยีด้านเครื่องบินไร้คนขับ หรือที่เราเรียกกันว่าโดรนที่เป็นที่นิยมปัจจุบัน แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะหลักๆ เราเอามาใช้ในการในในด้านการสำรวจเป็นหลักนะฮะก็ เลยมีแนวคิดว่าถ้าเกิดนวัตกรรมนี้ถ้าเราได้สร้างขึ้นมาแล้ว อยากให้ได้ใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ ทาง ถ้าเราสามารถทำให้โดรนชนิดนี้ทำหน้าที่สองอย่างในลำเดียวกันได้ นอกจากบินไกลสำรวจได้ ยังสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ จากการที่จะยกถุงยางชีพ ไปช่วยเหลือหรือสนับสนุนกลุ่มชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย
นวัตกรรมเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับชลพิษ หนึ่งสองหนึ่ง จึงเป็นนวัตกรรมใหม่ที่คิดค้นและผลิตโดยนวัตกรของกรมชลประทาน เพื่อใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ เพิ่มศักยภาพในการสำรวจทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ รายละเอียดสูง ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และสามารถสนับสนุนภารกิจของกรมชลประทาน ในกรณีที่เกิดพิบัติภายในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากอย่างทันท่วงทีโดยขนส่งสิ่งของได้มากถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัม เช่น อุปกรณ์การแพทย์ ถุงยางชีพ เป็นต้น
การแบ่งปันหรือการให้คือวิถีชีวิตและพื้นฐานของสังคมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน และยังมีการแบ่งปันที่คนให้ไม่รู้ตัว
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
สลากกินแบ่งรัฐบาลทุกใบล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันเพื่อคุณภาพชีวิต เพื่อชุมชน เพื่อสังคม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล